แบบนี้แหละค่ะดีแล้วจะได้รู้ว่าใครเพื่อนแท้ใครเพื่อนกิน
ไปเลยค่ะคุณมะปราง สวัสดีค่ะท่านประธาน
เชิญนั่งก่อนค่ะ
ขอบคุณนะคะ
พี่มนต์คะ
ค่ะ
วันนี้หนูมีนัดกับใครบ้างอะคะ
สักครู่นะคะคุณมะปรางเดี๋ยวมดเช็คให้ค่ะ อ๋อ วันนี้นะคะคุณมะปรางตอน 10 โมงน่ะคุณมะปรางมีนัดประชุมกับบริษัทตาทิพย์ค่ะ ช่วงเวลาบ่ายโมงนะคะเราจะมีนัดคุยกันกับนักธุรกิจคุณทีนะคะคุยงานเรื่องกับผลิตภัณฑ์นะคะ และก็ช่วง 4 โมงเย็นนะคะคุณมะปรางมีนัดงานวันเกิดกับเพื่อนนะคะและอีก1 ทุ่มตรงนะคะเราจะคุยกับมิสเตอร์ซันนะคะนักธุรกิจใหญ่ค่ะ
4 โมงเย็นงานวันเกิดเพื่อนสนิทเหรอคะ
ใช่ค่ะคุณมะปรางเพื่อนคุณมะปรางคนที่รวยๆไงคะที่พี่สาวของเขาน่ะมีแฟนเป็นคนรวยไงคะคุณมะปราง
อ๋อจำได้แล้วค่ะเลยาเพื่อนหนูสมัยตอนเรียนที่เห็นว่ามีพี่รวยนี่แหละค่ะ
ใช่ค่ะคุณมะปรางคะ จะให้พี่มดสั่งตัดชุดราคาแพงๆให้สมกับฐานะไหมคะ
ไม่ดีกว่าค่ะรบกวนพี่มดเตรียมเป็นเสื้อยืดเกงขาสั้นรองเท้าแตะแล้วก็ถุงผ้าให้หนูดีกว่าค่ะ
เออค่ะค่ะได้ค่ะ ถ้าอย่างนั้นพี่มดขอตัวไปเตรียมงานให้คุณมะปรางก่อนนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ทางนี้เลยจ้า
เลยาต้องขอบคุณพี่โด่งแล้วก็พี่อายมากๆเลยนะคะที่พามาเลี้ยงวันเกิดในวันนี้ค่ะ
เรื่องแค่นี้เล็กน้อยครับสำหรับน้องสาวคนสวยของอาย
นี่น้องเลยาน้องลืมไปแล้วเหรอว่าพี่โด่งเนี่ยเขาก็เป็นคนร่ำรวยคนหนึ่งเลยนะ
ค่ะ อุ๊ย อย่าบอกนะคะว่าพี่ไอายซื้อกระเป๋าใหม่
ก็ใช่สิจ๊ะเนี่ยพี่โด่งเขาซื้อให้
ใบเนี้ย350,000นะ
โอ้โหสวยมากเลยค่ะ
เออแต่ของน้องก็มีนะ
จริงเหรอคะ
นี่ไงจ๊ะ
ขอบคุณพี่ไอายมากๆเลยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ
ใช่ครับใบนี้ก็สวย ราคา200,000กว่าเอง
200,000ต้องขอบคุณพี่ไอายกับพี่โด่งมากๆเลยนะคะ
เชิญค่ะคุณมะปราง คุณมะปรางคะ ตกลงจะแต่งตัวแบบนี้เลยเหรอคะ
แบบนี้แหละค่ะดีแล้วจะได้รู้ว่าใครเพื่อนแท้ใครเพื่อนกิน
อ๋อค่ะถ้าอย่างนั้นน่ะพี่มดขอนอนรอในรถนะคะ
ได้ค่ะถ้าพี่มนต์หิวสั่งข้าวเลยนะคะแล้วก็ลงเบอร์บัญชีหนูไป
ค่ะคุณมะปราง ค่ะ ไปเลยค่ะคุณมะปราง
เดี๋ยวหนูไปก่อนนะคะ
จ้ะโชคดีนะคะ เฮ้ย เจ้านายของเราเนี่ยชอบทำอะไรแผลงๆอยู่เรื่อยเลย
นี่เลยาไหนบอกว่าเพื่อนเธอจะมาไงไม่เห็นมาสักทีเลย
น่าจะคงใกล้จะถึงแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวก็มาค่ะ หิวหรือยังคะพี่ไอาย
ยังเลยจ้ะ
โทษทีนะคะพอดีติดธุระนิดหน่อยค่ะ
มะปางนั่งก่อนเลย ฉันเอากระเป๋าออก
นี่เพื่อนเธอเหรอเลยา
ใช่ค่ะ
เลยา ไหนบอกเพื่อนเธอทำธุรกิจไงนี่อะไรเนี่ย
ก็ตอนสมัยเรียนอยู่อะมะปางเป็นลูกเจ้าของบริษัทพ่อแม่ก็ออกจะรวยนะแต่ว่าตอนนี้ ทำไมเป็นสภาพแบบนี้ล่ะ
ก็มันตอนเรียนกับตอนนี้มันไม่เหมือนกันแล้วนี่
นี่ น้องจ๊ะไม่ต้องอ้างหรอกถ้าจนเนี่ยก็บอกว่าจนสิจ๊ะไม่ต้องอาย
เลยา วันหลังเลิกคบไปเถอะเพื่อนแบบเนี้ยดูสภาพดิมันไม่ทำอะไรให้ดีขึ้นหรอกนะ เราต้องคบระดับเดียวกันฐานะเดียวกัน
จริงด้วยค่ะ
ทำไมเหรอคะ คนจะเป็นเพื่อนกันนี่ต้องคบกันที่ฐานะเหรอคะ คนที่อยู่กันคนละฐานะจะเป็นเพื่อนกันไม่ได้เหรอคะ
ก็ใช่อะสิ เราเนี่ยต้องคบคนระดับเดียวกันนะเลยาเพื่อนจนๆเนี่ยมันชอบมาฉวยโอกาสพี่จะบอกไว้ให้
เออมะปางงั้นเธอกลับไปก่อนดีกว่าไหมเพราะว่าพี่สาวของฉันกับพี่เขยเนี่ยเขาไม่อยากให้ฉันคบเพื่อนจนๆน่ะเพราะว่าตอนเนี้ยเราก็อยู่คนละระดับกัน ดูสิฉันอะใช้ของแบรนด์เนม แต่ดูกระเป๋าเธอสิ ยังใช้ของตลาดนัดอยู่เลยอะ
ถ้าเธอจะเลิกคบกับฉันเพราะเรื่องแค่นี้ก็แล้วแต่นะเพราะฉันก็ไม่ได้อยากจะคบเพื่อนรวยๆแบบเธอ
เห็นไหมไอ้ เพื่อนจนๆก็มีนิสัยแบบนี้นะ วันหลังน่ะ ให้เลยาเลิกคบไปเลยนะแบบเนี้ย
ได้ค่ะอายเนี่ยจะไม่ให้เลยาคบเพื่อนแบบนี้อีกแน่นอนค่ะ
ถ้าไม่มีอะไรแล้วงั้นฉันขอตัวกลับก่อนนะคะ
เชิญจ้ะ
คุณมะปรางครับคืออาม่าโทรมาจองโต๊ะจากประเทศจีนนะครับ คุยภาษาจีนไม่รู้เรื่องครับเดี๋ยว
เดี๋ยวฉันคุยเองค่ะ 喂，奶奶，有什么我帮你？啊，你想客户来到我餐厅是吗？当然可以，啊，我就给你，谢谢。เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีลูกค้าคนจีนมาที่ร้านเรานะคะพี่อิน50คนรบกวนพี่อินดูแลให้ดีด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ได้ครับ
คุณมะปรางคะ วันนี้1 ทุ่มตรงนะคะ เรามีนัดคุยธุรกิจกับมิสเตอร์ซันนะคะ รีบไปเปลี่ยนชุดเถอะนะคะ
ขอบคุณค่ะ ถ้างั้นฉันขอตัวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะคะ
เลยา เพื่อนเธอรวยขนาดเนี้ยแล้วทำไมถึงแต่งตัวแบบนี้มาล่ะ
โอ้ยคุณขาที่แต่งอย่างนี้นะคะ ก็แต่งมาลองใจเพื่อนดูสิคะว่า เพื่อนแท้เป็นยังไง เพื่อนกินเป็นยังไงไงคะ ทีนี้พวกคุณคงรู้แล้วสินะคะว่า คุณมะปรางเจ้านายของฉันเนี่ยรวยกว่าพวกเธอเป็นร้อยเท่าพันเท่า ก็เพราะว่าเธอน่ะ ไม่ชอบแต่งตัวอวดใครไงคะ อ่ะคุณมะปรางขารอพี่มดด้วยค่ะ